เพจแอดมินต้น TP7 ซื้อขายรหัส ROV ปลอดภัย 100% ไม่โกง ไม่เกรียน ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไปด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุยอยู่ผม SOGER ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเซตไอเทมเซตใหม่ของ MGANGA ในตำแหน่งของตัว jungle นะครับ หลังจากผมลองไปเล่นมาก็ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ เราสามารถไปเล่นกับเพื่อนๆได้ ย้ำนะครับเล่นกับเพื่อนๆ เพราะว่าเซตไอเทมที่ผมจะแนะนำมันเป็นเซตไอเทมของตำแหน่ง jungle ครับสำหรับวันนี้ผมมีคลิปตัวอย่างจะให้ดูด้วยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการออกไอเทมให้แล้วกันนะครับสำหรับไอเทมนะครับชิ้นที่ 1 ก็แน่นอนครับถ้าเป็นตำแหน่งของตัว jungle ต้องออกเป็นไอเทมฟาร์มชิ้นเล็กนะครับชิ้นที่ 2 ก็จะออกเป็นรองเท้าตีเร็วหรือ War Boots ก่อนนะครับเพื่อเร่ง speed ในการฟาร์มและก็เร่ง stack ของ MGANGA นะครับหลังจากนั้นจะอัปเกรดไอเทมฟาร์มเป็นไอเทมฟาร์มชิ้นใหญ่อย่าง Loki's Curse ครับ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นเป็นไอเทมเวทชิ้นที่ 3 นะครับเป็นไอเทมอย่าง Frost Guard นะครับ ต่อมาชิ้นที่ 4 จะขึ้นเป็น Soaring Aura ครับและก็ชิ้นที่ 5 จะขึ้นเป็นไอเทมอย่าง Diadem นะครับหลายคนคงพอจะคุ้นเคยกับเซตไอเทมเซตนี้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Frost Guard Soaring Aura Diadem ใช่ครับ มันคือเซตเดียวกับเพนตำแหน่ง jungle นั่นเองครับ เซตไอเทมเซตนี้นะครับ จะได้ทั้งเกราะได้ทั้งพลังชีวิต รวมถึงเอฟเฟกต์ในการสร้างความเสียหายรอบตัว เอฟเฟกต์ลดเกราะ รวมถึงมี damage ด้วยครับ ชิ้นสุดท้ายเราสามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Arctic Orb หรือบางคนจะขึ้นเป็นเกราะเกิด Blade of Eternity ก็ได้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ สำหรับการตั้งค่าพี่จะตั้งค่าเป็นพลังชีวิตน้อยสุดนะครับ อัพหนึ่งฟาร์มก่อน ใช้แผนปั๊มเงินกับตีมี่ เราจะได้รวย 2 เท่า เราจะเล่นเป็นเซตไอเทม Frost Guard นะครับ เซตเดียวกับเพนนะ ไอเทมก็รองเท้าตีเร็วก่อน ตามสูตรเลยตามสูตรป่าเป๊ะ เราต้องได้คลิปอยู่แล้ว คลิปนี้เราจะเฉิดฉายมาก ตีคอน 30 ดาวนี่เฮ้ย skill อัพ2ก็ได้นะ อัพ1นำก็ได้นะ แล้วแต่คนจะอัพนะครับ พี่อัพเป็น2นะ ไอ้กล้องผลักคลิปหนีทำไมเนี่ยเราจะได้คลิปอยู่แล้ว โอ้โห โดนเต็มเต็ม โอ้โห skin สวยมาก โอ้ skin อย่างสวย ต้องขอบคุณน้องเหมยด้วยนะครับ ที่ donate มาให้ ID หลักนะ แต่ไม่ใช่ ID นี้นะ <laughs> donate skin มาให้นะ สุดยอด สวยจัดเลย เอฟเฟกต์ ดูดีจริงๆ สมกับเป็นระดับ Legend Loki's Curse เรียบร้อยแล้ว เลนกลางขึ้นบนเลยครับขึ้นบนรัวๆเลย carry จะแตกแล้ว carry จะแตกแล้วปิดบนได้นะเนี่ยปิดบนได้นะ ปิดบนได้มันเจ็บมันเจ็บด้วงไม่อยู่ด้วงไม่อยู่ เฮ้ยอ้อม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  ด้าตันตัน ตันสวยตันสวยตันสวย โอ้ slow โดนสองปึ๊บปึ๊บ3 4 5ปักหาย slow โดนโดนโดน ติดพิษไปโอ้หลังเข้าว่ะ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  <laughs> โดนด้วงแตกโอ้แรงจัดเลย ข้อเสียยังเหมือนเดิมเปียบ ไม่มี skill เคลื่อนที่และตัวบางจัดเลย มังกรได้นะ มังกรได้นะ โอ้โหลัมเบอร์ โอ้แต่ว่าตีแรงมากนะเนี่ยโหเอามังกรเร็วจัดเลย ทำเป็นเล่นไม่มี punish ด้วยกู โอ้โห ultimate ก็ได้นะ ultimate ก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่นะครับพอได้นะครับไม่มี ultimate แล้วไงครับแล้วไงครับเรียบร้อย แตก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  รวยรวย1,800อ๋อเงินเรานำอยู่ดีเรามีตีมี่ wave กลาง โอ้ wave กลาง อ๋อ wave creep เลนกลางฮัลโหล รวยรวยรวย wave นี้รวย เลนล่างวะเฮ้ ก็มาช่วยเลนล่างก่อนดิ เฮ้ย ไม่มาวะไม่มาวะ ปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อน เฮ้ยให้ดีแดกว่ะ ฉัน มาหลอดงัดหนึ่งที งัดสองที มันไปนู่นแล้ว บนระวังนะ wave เร็วเลย wave เร็วเลยเลนบนอ่ะเดี๋ยวด้วงไปปิดนะ wave เร็วเลย มันจะโดดไหมวะ โดดจริงด้วยวะเฮ้ยได้ได้ได้ โอ้มันโง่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 เข้ามาเคลียร์มันโง่เข้ามาเคลียร์ยังไม่5 นาทีมันเข้ามาเคลียร์ทำไมกูตีไม่แตกอยู่แล้ว ฟอสการ์ดฟอสการ์ดเซตนี้เลยเซตนี้เลย โอ้เลนบน เล่นบนเล่นบนรัวๆเลย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เฮ้ยดีแลกเห็นดีแลกไม่ได้ตันดีแลกดิ โหนิดเดียวสวย สวยตาย โอ้แต่ว่าเลนบนแตกว่ะเฮ้ย เอาเลนบนกลับไหมล่ะ ช่างหัวบูมันขึ้นบนกลับเลย ลาวิวเจ็บ ลาวิว warp กลับไปแล้ว ขวาด้าปิดขวาไปก่อนขวาขวาใช่มุมนั้นเลย มีแค่ตัวเดียวมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว หาย หายหายหาย ถอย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 มังกรมังกรมังกร มังกรโอ้โหมังกรไม่ได้แล้ว ถอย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  เกมเราได้เปรียบด้วยเนี่ย เรามีตีมี่ปั๊มเงินที่อยู่ ขอแค่ลัมเบอร์มันโดน skill หนึ่งครั้งอะมันตายแน่นอน skill หนึ่งอะเออ มีมังกรรออยู่นะให้มังกรดีกว่ามังกรมังกร เอามังกรนะครับปั๊มเงินก่อนอย่าเพิ่งเสี่ยงนะ <laughs> ถ้าเราเสี่ยงเราจะเกมยาวเลย ถ้าฝั่งตรงข้ามมันมีของเราจะยาวเลยนะ เออยาวจัดเลย สวยละกูสวยจัดเลย โถมมาอย่างนี้เลยนะเกือบแตก เฮ้ยหิวได้นะกล้องหิวได้นะ แป๊บหนึ่ง หิวได้หิวได้หิวได้ หิวได้หิวเพื่อนได้2 วิ 2 วิ 1 วิ 3 วิเกิดแล้ว เงินดีดไหม 4,500 กับ 3,900 ดีดนะเงินดีดอยู่ โซลิงออร่า ปั๊บ เซตเดียวกับเพนเลย จะทำตัวเป็นเพน ทำตัวเป็นเพนให้ดู โอ้โหถ้าได้นะ ดักตรงกลางได้ไหมวะตรงนี้ได้ไหม ไม่โผล่มาเลยเว้ย หาย มันอยู่ไหนวะไอ้ด้วงมันอยู่ไหนวะ ด้วงมันเข้ามาด้วงมันเข้ามา หาย แรงจัดเข้ามาสิครับ ไม่เลเซอร์เกือบแล้วกู โอ้โหยังไงล่ะตัวในเมตาหรือ เอาเลือดมาก่อนเอาเลือดมาก่อน ตีป้อมตีป้อมป้อมก่อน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 สวย มันมีใครบ้างวะฮิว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  ฮิวได้เนี่ยฮิวได้นะครับไปเล่นฮิวได้เนี่ย <laughs> 2 วิ 2 วิ ได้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  เฮ้ย dark ได้เลยนะเนี่ยทำไปเล่น ไปนู่นแล้วอะ โตโตมายิง dark นะ เอา dark ได้จบเกมเร็วได้จบเกมเร็วได้ เล่นเกมเร็วดีกว่าจะได้ไม่เสี่ยง punish ไม่มีว่ะเฮ้ย ปาบ ultimate หาย ultimate หาย รวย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 ปั๊มเงินปั๊มเงินปั๊มเงิน ปั๊ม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 เท่าไหร่แล้ววะ 6,300 กับไอ้นี่โอ้ด้วงมันหาเงินเป็นนะเนี่ยเฮ้ยไม่ห่างเยอะ ทำตัวเอ้ยตัวนี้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  จะเอ๋มาหลอด โดดไปแล้วมีคนดักอยู่ข้างหน้า โอ้โหไม่น่าปล่อยอย่างนี้เลย สวยละกู cover มังกรหน่อย cover มังกรหน่อย กันมังกรหน่อย แนวหน้ากูอยู่ไหนวะ แนวหน้ากูอยู่ไหนวะ จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะทำไปเล่นโอ้โหปล่อยมังกรพลาด มันโดดไปแล้วนี่ ดวงอยู่เลนล่างว่ะเฮ้ยแสดงว่าข้างบนไม่มีข้างบนไม่มีสวย กล้องสวยน้องโอ้โหไล่สวยไล่สวย ไล่สวยไล่สวย เฮ้ยเดียวเดียวมีไหนวะ จานจาน ฮันแน่ มันจะเข้ามาเว้ย จบเกมเร็วได้เนี่ยไม่ใช่ปัญหา อะไรมึงคิดว่ามึงถึกเหรอมาหลอดไม่ได้ถึกนะกันเวทไม่มีใช่ไหมไม่มีกันเวทมาหลอดโนกันเวทชุดเดียวตายแน่นอน โอ้โหลัมเบอร์หายไป ไอพวกไม่มีกันเวทโอ้โหเกมไรอย่างงี้โคตรจะได้เปรียบโอ้โห มึงเข้ามาเลยมาหลอดมึงเข้ามาเลย เข้ามาเลยดวงชุดเดียวกูไม่ตายหรอกโอ้ยวิ่งช้าจังวะ ที่เหมียนไม่ถึง โอ้น่าเสียดายนิดเดียว ตาย ตายแข็งหลบปั๊บตายตายให้หมดตายให้หมดเข้ามาสิครับ เข้ามาสิครับไม่โดน เกิดรัวๆเลยเว้ย เฮ้ยมันเกิดรัวๆจังวะ มีมังกรอยู่นะเอามังกรไหมเฮ้ยด้วงด้วงด้วง เสียบลิกเตอร์น้องชุบ ไม่โดน อันนี้จบเกม โซนข้างหน้าหน่อยได้ข้างหน้ามันโดดมา ลิกเตอร์ก็ได้สักตัว ใครก็ได้สักตัวไปโซนไว้ก่อน เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนโอ้ฮิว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  ฮิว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  โอ้โหเกือบแตก เรามาดีมากๆฮิว ฮิว2 วิ2 วิ ฮิว1 วิ1 วิ1 วิ ฮิวด้านตีเต็มแล้วเห็นไหมเลือดเต็มเลือดเต็มปั๊มเลือดโอ้เลนบนใครอยู่เนี่ย เลนบนใครอยู่วะ แต่ไม่เป็นไรคลิปใหญ่อยู่อะคลิปตัวใหญ่อยู่ เล่นแม่งเลยไหมล่ะอันติมันน่าจะ cooldown นะดีแลก อันติดีแลกมันน่าจะ cooldown ตาย ไม่ตายหรอกมี Frost Guard ไอสัตว์2 วิ 1 วิ 1 วิเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดสู้เด้งเลือดสู้โอ้โห หิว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 ได้หิวได้ต่อได้ต่อได้หิวได้หิวได้ มันเหลือแค่2 ตัว มันเหลือแค่2 ตัวเหลือแค่2 ตัวเด้เด้ ยอมไหมครับยอมไหมครับ ยังไงดีลาวิว เสียบ หาย หายหายหายปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือดหายเรียบร้อย เรียบร้อย easy ยากเรามี Frost Guard กับไอ้นั่นน่ะดวงมันชุดเดียวไม่ตายอยู่แล้ว Frost Guard กับโซลิงออร่า ไงสุดยอดไหมเซตไอเทมเซตใหม่ของพี่เซตเดียวกับเพนเปียบเลย อ๋อไม่มีใครทำแน่นอนเซตนี้ไปใช้เลย ไปใช้ซะ ไม่มีใครทำแน่นอนเซตนี้ แรงถึกมาก ทั้งแรงทั้งถึกมากบอกเลย damage ที่สร้าง22นะเห็นไหม damage ที่รับ 21% เยอะสุดเลยนะ โอ้เยอะสุดเลยนะ